ผยแพร่ข้อมูลในสื่อออนไลน์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของสหรัฐอเมริกายกเลิกการบริจาควัคซีนไฟเซอร์ให้กับประเทศไทยนะครับทางเพจข่าวจริงประเทศไทยเนี่ยก็ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้กับกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จนะครับโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี หกสี่ นั้น โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้แถลงข่าวเรื่องผลของการเยือนไทยอย่างเป็นทางการของผู้แทนถาวรสหรัฐประจำสหประชาชาติมีการยืนยันว่าการบริจาควัคซีนจากสหรัฐเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเนี่ยก็ได้เผยแพร่ถ้อยแถลงจากการประชุมระหว่างเอกอัครราชทูตลินดาโทมัสกรีนฟิลด์นะครับกับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกับเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติของไทยก็ได้มีการ ถอดถ้อยแถลงบนเว็บไซต์ของสถานเอกอัครราชทูตมีการยืนยันว่าการบริจาควัคซีนเพิ่มในไทยยังคงมีอยู่นั่นเองนะครับดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลข่าวที่บิดเบือนนะครับไม่แชร์ไม่ส่งต่อเพราะอาจจะทำให้ประชาชนทั่วไปมีความสับสนในเรื่องของการบริการวัคซีนได้หากประชาชนทั่วไปนะครับทุกคนมีความสงสัยว่าข่าวไหนจริงหรือข่าวไหนปลอมสามารถตรวจสอบข่าวจริงข่าวปลอมได้ที่เพจข่าวจริงประเทศไทยของกรมประชาสัมพันธ์นะครับเข้าไปที่ Facebook แล้วพิมพ์ว่าข่าวจริงประเทศไทยจากนั้นก็กด inbox ขึ้นมาและเจอข่าวไหนก็ส่งเข้าไปในแชทเขาได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยตอบให้
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าข่าวนั้นมีความจริงเท็จอะไรอย่างไงนะฮะ
อืมนะคะเอาช่วยกันนะคะนะเวลาเราเอ่อแชร์ข่าวปลอมเรายังแชร์กันรวดเร็วเลย
เออแชร์ข่าวจริงหน่อยได้ไหม
เพราะฉะนั้นเวลาข่าวจริงนะ ช่วยแชร์กันหน่อยแล้วไปลบข่าวปลอมออกด้วย
อ๋อถูกต้อง
นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ